สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูบุ๋มกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป สี่ นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนออนไลน์ ครูบุ๋มหวังว่านักเรียนจะได้ทำกิจกรรมสนุกๆและได้รับความรู้กันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ซึ่งในวันนี้ครูบุ๋มก็ยังไม่พลาดค่ะ ที่จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำกันอย่างสนุกสนานอีกเช่นเคย จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ
จากบทเรียนที่ผ่านมา นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆของพืชดอก รวมทั้งการประยุกต์ความรู้ในเรื่องของการจำแนกพืชดอก การตอบสนองของพืชดอก และการสืบพันธุ์ของพืชดอก ดังนั้นวันนี้เราจะมาร่วมกันสรุปความรู้ในเรื่องของพืชดอกรอบรู้นั่นเองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆของพืชดอก การจำแนกพืชดอก การตอบสนองของพืช และการสืบพันธุ์ของพืชดอกได้ สอง เพื่อให้นักเรียนนำทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้านการสังเกต การจำแนกประเภท และการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปมาใช้ในการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สาม เพื่อให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้
เมื่อนักเรียนได้ทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ในบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนก็พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่า วันนี้เราจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะมาร่วมกันสรุปและอภิปราย เพื่อที่จะสามารถอธิบายเกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกนั่นเองค่ะ รวมทั้งการต่อยอดความรู้ในเรื่องของการจำแนกพืช การสืบพันธุ์ของพืชดอก และการตอบสนองของพืชนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ครูบุ๋มก็คิดว่านักเรียนน่าจะพร้อมที่จะทำกิจกรรมการเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ
แต่ก่อนที่นักเรียนจะทำกิจกรรมการเรียนรู้กันนะคะ นักเรียนอย่าลืมเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนนะคะ โดยนักเรียนส่วนการศึกษา สามัญ ความสามารถพิเศษ และ ไอ แอล พี ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป สี่ เล่มหนึ่ง หน้าที่ เก้าสิบห้า และนักเรียนส่วนการศึกษา ไอ พี ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ หน้าที่ แปดสิบแปด ซึ่งนักเรียนจะได้ทบทวนความรู้จากหนังสือเรียนไปพร้อมกันกับการทำกิจกรรมการเรียนรู้กับครูบุ๋มนะคะ พืชดอกรอบรู้
หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่งในแต่ละส่วนประกอบนั้นก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ แต่ก็จะพบว่าส่วนประกอบนั้นก็ยังทำงานประสานกัน เพื่อทำให้พืชดอกนั้นสามารถเจริญเติบโตไปได้นั่นเอง เอ๊ะ แล้วมีใครตอบครูบุ๋มได้บ้างไหมคะว่าส่วนประกอบของพืชดอกนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เก่งมากค่ะ ประกอบไปด้วยราก ลำต้น ใบ และดอกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูบุ๋มเลยมีกิจกรรมเพื่อนำมาทดสอบความรู้ความเข้าใจของนักเรียนกันค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมเปิดแผ่นป้ายทายคำตอบ
เปิดแผ่นป้ายทายคำตอบ กติกาเกม ครูบุ๋มจะนำแผ่นป้ายที่มีตัวเลขกำกับไว้ ซึ่งครูบุ๋มจะทำการสุ่มแผ่นป้ายขึ้นมา ซึ่งในแผ่นป้ายนั้นจะมีคำถามเกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกนั่นเองค่ะ หากนักเรียนเข้าใจกติกาแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่แผ่นป้ายแรกกันเลยนะคะ คำถามข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ พืชใช้ส่วนใดในการยึด พยุงลำต้น ดูดน้ำ และธาตุอาหาร เก่งมากค่ะ นั่นก็คือรากนั่นเอง รากของพืชมีหน้าที่ยึดลำต้นของพืชให้ตั้งตรงอยู่บนดิน ช่วยดูดน้ำและแร่ธาตุอาหารจากดินเพื่อลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช รากของพืชมีหลายชนิด ได้แก่ รากแก้ว รากแขนง รากฝอย รากขนอ่อน หรือขนราก ซึ่งรากของพืชนั้นสามารถจำแนกได้สองระบบ คือ หนึ่ง ระบบรากแก้ว สอง ระบบรากฝอย และนอกจากนี้รากของพืชอีกหลายชนิดยังทำหน้าที่พิเศษต่างๆ เช่น รากสะสมอาหาร รากค้ำจุน รากยึดเกาะ รากสังเคราะห์แสง และรากหายใจ เรามาต่อกันในข้อที่สองเลยค่ะ คำถามนั่นก็คือ พืชใช้ส่วนใดในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของพืช เก่งมากค่ะ นั่นก็คือลำต้นนั่นเอง โดยลำต้นเป็นส่วนที่ชูกิ่ง ใบ ดอกของพืช ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำ แร่ธาตุ และอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของพืช โดยผ่านท่อลำเลียง คือท่อลำเลียงน้ำ และท่อลำเลียงอาหาร โดยลำต้นของพืชสามารถแบ่งตามตำแหน่งที่อยู่ได้สองประเภท คือ ลำต้นเหนือดิน และลำต้นใต้ดิน นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของลำต้น เพื่อเป็นการอยู่รอดของพืชนั้น มีดังนี้ ลำต้นยึดเกาะ ลำต้นไหล ลำต้นคล้ายใบ ลำต้นเป็นเง่า ในแผ่นป้ายแผ่นที่สามค่ะ เรามาดูคำถามกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของดอกส่วนใดทำหน้าที่ในการสร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือใบนั่นเอง ใบของพืชมีหน้าที่สร้างอาหาร โดยในใบพืชจะมีสารสีเขียวเรียกว่าคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นสารที่พืชใช้ในการสร้างอาหาร โดยกระบวนการการสร้างอาหารของพืชนั้นเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง โดยมีปัจจัยสำคัญคือคลอโรฟิลล์ แสง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ ซึ่งได้ผลผลิตนั่นก็คือ น้ำตาล น้ำ และแก๊สออกซิเจน และพืชนั้นสามารถเปลี่ยนน้ำตาลที่เป็นผลผลิตจากการสร้างอาหารเป็นแป้งได้ เพื่อเก็บสะสมเอาไว้ เมื่อทดสอบใบพืชด้วยสารละลายไอโอดีนที่มีสีน้ำตาล สารละลายไอโอดีนจึงเปลี่ยนสีจากสีน้ำตาลเป็นสีน้ำเงินเข้ม นอกจากนี้ใบของพืชทำหน้าที่คายน้ำ เพราะบริเวณใบมีโครงสร้างที่เรียกว่าปากใบ ซึ่งมีเซลล์คุมที่ควบคุมการคายน้ำของพืช โดยการคายน้ำของพืชจะกระตุ้นให้รากพืชดูดน้ำจากพื้นดินขึ้นมาแทนที่น้ำภายในต้นพืช จึงทำให้การลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืชนั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยการคายน้ำของพืชจะคายน้ำออกมาในรูปของไอน้ำ ซึ่งจะเกิดมากในเวลากลางวัน เราก็มาถึงกันในแผ่นป้ายสุดท้ายแล้วนะคะ คำถามนั่นก็คือ ส่วนประกอบของพืชดอกส่วนใดทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือ ดอกนั่นเอง ดอกของพืชทำหน้าที่สืบพันธุ์ โดยดอกบางชนิดอาจมีส่วนประกอบครบทั้งสี่ส่วน บางชนิดอาจมีส่วนประกอบไม่ครบทั้งสี่ส่วน ซึ่งดอกของพืชนั้นโดยทั่วไปประกอบด้วยส่วนต่างๆสี่ส่วน คือ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย โดยกลีบเลี้ยงนั้นทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอก ขณะที่ดอกยังตูม เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลง กลีบดอกทำหน้าที่ล่อแมลงให้มาผสมเกสร เกสรเพศผู้ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ คือละอองเรณู และเกสรเพศเมียทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย คือเซลล์ไข่
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเกมเปิดแผ่นป้ายทายคำตอบ นักเรียนก็คงจะพอเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกิจกรรมกันต่อเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ทราบและทบทวนเกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกแล้ว เราก็ยังสามารถนำส่วนประกอบต่างๆเหล่านั้นทั้งรากลำต้นใบดอก ที่เป็นลักษณะโครงสร้างภายนอกของพืชดอกนั้น มาเป็นเกณฑ์ในการจำแนกพืชออกเป็นกลุ่มได้ใช่ไหมคะ เอ๊ะ ตอบครูบุ๋มได้ไหมคะว่าแบ่งกลุ่มพืชดอกนั้นออกเป็นกี่กลุ่มเอ่ย ใช่แล้วค่ะ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนั่นเองค่ะ นั่นก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่นั่นเองค่ะ
พืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีระบบรากฝอย มีใบเลี้ยงหนึ่งใบในระยะที่งอกออกจากเมล็ด ลำต้นส่วนใหญ่จะมองเห็นข้อปล้องชัดเจน ใบเรียวแคบ เส้นใบขนาน ดอกแต่ละดอกจะมีกลีบดอก สามกลีบหรือทวีคูณของสาม พืชใบเลี้ยงคู่ มีระบบรากแก้ว มีใบเลี้ยงสองใบในระยะที่งอกออกจากเมล็ด ลำต้นส่วนใหญ่จะมองเห็นข้อปล้องไม่ชัดเจน ใบกว้าง เส้นใบเป็นร่างแห ดอกแต่ละดอกจะมีกลีบดอก สี่ถึงห้า กลีบ หรือทวีคูณของ สี่ถึงห้า
และอีกเช่นเคยค่ะ ครูบุ๋มก็มีเกมเพื่อที่จะนำมาทดสอบความรู้ความเข้าใจของนักเรียนค่ะ ในเรื่องของการจำแนกพืชนั่นเอง ซึ่งนั่นก็คือเกม Odd One Out ใครกันนะที่ไม่เข้าพวกค่ะ นักเรียนก็คงจะคุ้นเคยเกมนี้กันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังกติกากันเลยค่ะ
Odd one out ใครกันนะที่ไม่เข้าพวก กติกาให้นักเรียนพิจารณารูปภาพลักษณะภายนอกของพืชดอกที่กำหนดให้ จากนั้นร่วมตอบคำถามว่าพืชดอกชนิดใดมีลักษณะหรืออยู่ในกลุ่มที่แตกต่างจากพืชดอกชนิดอื่น ในข้อที่หนึ่งค่ะ มีต้นชบา ต้นทานตะวัน และต้นไผ่ จากลักษณะที่นักเรียนสังเกตได้ พืชดอกชนิดใดคะที่แตกต่างจากพวก ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือต้นไผ่นั่นเอง เพราะว่าต้นไผ่นั้นเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีลำต้นที่เห็นครอบปล้องชัดเจน และมีใบเรียวเส้นใบขนาน ข้อที่สอง ต้นกล้วย ต้นมะพร้าว ต้นพริก ใช่แล้วค่ะ ที่ต่างจากพวกคือต้นพริกนั่นเอง เพราะว่าต้นพริกนั้นเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ มีลักษณะใบกว้าง เส้นใบเป็นร่างแห ลำต้นเห็นข้อและปล้องไม่ชัดเจน ข้อที่สาม ต้นข้าวโพด ต้นถั่ว ต้นอ้อย ใครคะที่ไม่เข้าพวก ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือต้นถั่วนั่นเอง เพราะว่าต้นถั่วเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ ซึ่งแตกต่างจากต้นข้าวโพดและต้นอ้อยที่เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว
เมื่อจบกิจกรรมเกม Odd One Out ใครกันนะที่ไม่เข้าพวกแล้ว ครูบุ๋มก็หวังอย่างยิ่งเลยนะคะว่านักเรียนนั้นจะได้ทบทวนความรู้เกี่ยวกับการจำแนกพืชออกเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว และพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ เรามาเรียนรู้กันต่อในเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ ซึ่งนักเรียนก็จะทราบใช่ไหมคะว่าเมื่อพืชดอกนั้นมีการเจริญเติบโตเต็มที่ ก็จะต้องอาศัยการสืบพันธุ์ในการขยายพันธุ์ถูกต้องไหมคะ เอ๊ะแล้วนักเรียนจำได้ไหมคะว่าส่วนประกอบของพืชดอกส่วนใดที่มีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือดอกนั่นเอง ซึ่งส่วนประกอบของดอกนั้นก็ประกอบไปด้วยกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียนั่นเองค่ะ แล้วกระบวนการการสืบพันธุ์ของพืชดอกนั้นประกอบไปด้วยกี่กระบวนการคะ เก่งมากเลยค่ะ ประกอบไปด้วย สอง กระบวนการค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง การถ่ายละอองเรณู และ สอง การปฏิสนธิค่ะ
เมื่อพืชดอกเจริญเติบโตเต็มที่จะเริ่มออกดอก ซึ่งภายในดอกมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ คือละอองเรณู คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ และเซลล์ไข่ คือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ ซึ่งการสืบพันธุ์ของพืชดอกนั้นประกอบไปด้วย สอง กระบวนการ คือ หนึ่ง การถ่ายละอองเรณู และ สอง การปฏิสนธิ ละอองเรณูปลิวไปตกที่ยอดของเกสรเพศเมีย จากนั้นละอองเรณูจะงอกหลอดละอองเรณูแทงเข้าไปตามก้านเกสรเพศเมีย และเข้าไปผสมกับออวุลภายในรังไข่ ทำให้เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ซึ่งหลังจากการปฏิสนธิเสร็จแล้วเรียบร้อย รังไข่จะเจริญไปเป็นผล ส่วนออวุลจะเจริญไปเป็นเมล็ด และกลีบดอก กลีบเลี้ยงจะเหี่ยวและหลุดร่วงไป
เมื่อนักเรียนได้ทบทวนเกี่ยวกับการสืบพันธุ์ของพืชดอกแล้ว ครูบุ๋มก็มีแอนิเมชันเกี่ยวกับกระบวนการการสืบพันธุ์ของพืชดอกมาให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะ เพื่อทำให้นักเรียนนั้นได้เข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการการสืบพันธุ์ของพืชดอกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ซึ่งครูบุ๋มจะพานักเรียนเข้าชมแอนิเมชันในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า PlantTale นั่นเองค่ะ เมื่อกดเข้ามาในแอปนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะเห็นหน้าต่างของเมนูค่ะ ซึ่งเราจะเลือกที่ Reproduction นั่นเอง ซึ่งนักเรียนก็จะพบดอกทานตะวันกับผึ้งหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งผึ้งนั้นจะช่วยในการถ่ายละอองเรณูนั่นเองค่ะ หากนักเรียนซูมเข้าไปนักเรียนก็จะพบว่ามีละอองเรณูติดตามตัวผึ้งอยู่นั่นเอง ซึ่งเมื่อเกิดการถ่ายละอองเรณูเสร็จแล้วเรียบร้อย ละอองเรณูจะติดอยู่บนยอดของเกสรเพศเมียนั่นเองค่ะ จากนั้นก็จะเกิดการปฏิสนธิมีการงอกหลอดละอองเรณูแทงเข้ามาตามเกสรเพศเมียค่ะ ทำให้เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั้นเกิดการปฏิสนธินั่นเองค่ะ และรังไข่จะเจริญกลายไปเป็นผล ส่วนออวุลจะเจริญกลายไปเป็นเมล็ดนั่นเองค่ะ นักเรียนก็จะเห็นใช่ไหมคะว่ากลีบดอกและกลีบเลี้ยงนั้นเหี่ยวและหลุดร่วงไป จากนั้นนะคะ ครูบุ๋มจะพานักเรียนมาดูต่อในการเจริญเติบโตของเมล็ดทานตะวันนี้กันค่ะ ซึ่งหากนักเรียนกดตามแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะเกิดการกระจายกันของเมล็ดนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าเมล็ดของทานตะวันนี้จะมีการเจริญเติบโตอย่างไร ซึ่งในแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีการให้นักเรียนเลือกว่านักเรียนจะให้น้ำของเขาเท่าไหร่ ความเป็นกรดเป็นเบสเท่าไหร่ และอุณหภูมิในการเจริญเติบโตควรเป็นอย่างไร จากนั้นนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าเมล็ดของทานตะวันนี้จะมีการเจริญเติบโตอย่างไร อันดับแรกนะคะก็คือจะมีรากที่งอกออกมาค่ะ จากนั้นก็จะมีใบเลี้ยงออกมาค่ะ ซึ่งใบเลี้ยงนี้จะมีสองใบ เพราะว่าต้นทานตะวันเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ เมื่อได้รับปัจจัยในการเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ ดอกทานตะวันก็จะเจริญเติบโต กลายเป็นต้นที่โตเต็มวัยอย่างนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วในเรื่องสุดท้ายที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืช นั่นก็คือเรื่องอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเรื่องการตอบสนองของพืชนั่นเอง เอ๊ะ แล้วมีใครตอบครูบุ๋มได้บ้างไหมคะว่าการตอบสนองของพืชนั้นคืออะไร
การตอบสนองของพืช คือการที่พืชมีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมต่างๆ เมื่อถูกกระตุ้นจากแสง อุณหภูมิ ความชื้น การสัมผัส และแรงโน้มถ่วงของโลก เพื่อให้พืชนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ซึ่งแสง อุณหภูมิ ความชื้น การสัมผัส และแรงโน้มถ่วงของโลก เรียกว่าสิ่งเร้า สิ่งเร้ามีผลทำให้พืชนั้นเกิดการโต้ตอบ แสดงพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกมา ทำให้พืชนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ซึ่งการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้นก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เช่น การตอบสนองต่อแสงของทานตะวันที่ใบและดอกนั้นหมุนหันไปตามดวงอาทิตย์
และอีกเช่นเคยค่ะ ครูบุ๋มก็ไม่พลาดที่จะมีเกมกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำเพื่อทดสอบความรู้ความเข้าใจกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเกมตอบให้ได้ถ้านายแน่จริง
ตอบให้ได้ถ้านายแน่จริง กติกาให้นักเรียนทายภาพที่กำหนดให้ และตอบคำถามว่าภาพนั้นเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าประเภทใด จากภาพที่หนึ่งเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าประเภทใดคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง เนื่องจากรากของพืชนั้นจะมีการเจริญเติบโตตามทิศทางของแรงโน้มถ่วงของโลก ส่วนลำต้นนั้นจะมีการเจริญเติบโตไปในทิศทางที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง และต่อมาในข้อที่สองค่ะ จากภาพนั้นเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าใดคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการตอบสนองต่อการสัมผัสนั่นเอง เมื่อใบไมยราบนั้นถูกมือสัมผัส ใบของใบไมยราบก็จะเกิดการหุบทันทีนั่นเองค่ะ จากภาพเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าใดคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการตอบสนองต่ออุณหภูมิที่แห้งแล้ง หรือการตอบสนองต่อปริมาณน้ำ โดยพืชที่เจริญเติบโตในบริเวณที่แห้งแล้งนี้ จะมีการปรับตัวโดยลดขนาดของใบ หรือเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของหนาม เพื่อลดการสูญเสียน้ำ หรือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิภายนอกนั่นเองค่ะ
เมื่อนักเรียนได้ทำกิจกรรมการเรียนรู้เสร็จแล้วเรียบร้อย ครูบุ๋มว่าตอนนี้เรามาร่วมกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้กันดีกว่าค่ะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้ พืชดอกมีโครงสร้างภายนอกที่สำคัญได้แก่ ราก ลำต้น ใบ และดอก ซึ่งมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็มีการทำงานที่เกี่ยวข้องและประสานกันอย่างเป็นระบบ เพื่อทำให้พืชดอกสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
ซึ่งรากทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุแล้วลำเลียงไปยังลำต้น ลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำ แร่ธาตุและอาหารไปยังส่วนต่างๆของพืช ใบทำหน้าที่สร้างอาหารโดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และมีการหายใจ การคายน้ำ ดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์
ซึ่งยังสามารถนำส่วนประกอบของพืชดอกที่เป็นลักษณะของโครงสร้างภายนอกมาเป็นเกณฑ์ในการจำแนกพืชดอกออกเป็นกลุ่มได้สองกลุ่มนั่นก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ เมื่อพืชดอกนั้นเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะออกดอกและอาศัยดอกในการสืบพันธุ์ โดยกระบวนการสืบพันธุ์ของพืชดอกนั้นประกอบด้วยสองกระบวนการ คือการถ่ายละอองเรณูและการปฏิสนธินั่นเองค่ะ และพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมได้ โดยมีสิ่งเร้าหรือตัวกระตุ้นมากระทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพืช เมื่อพืชมีการปรับตัวก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
และนี่คือหัวข้อการเรียนรู้ที่นักเรียนนะคะได้ทบทวนไปในวันนี้นั่นเองค่ะ
เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจแล้วเรียบร้อย ครูบุ๋มก็มีใบกิจกรรม เรื่องพืชดอกรอบรู้ มาให้นักเรียนได้สรุปความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่นักเรียนได้เรียนกันในวันนี้ โดยนักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมได้ตามชื่อไฟล์นี้เลยนะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนคนไหนไม่สามารถดาวน์โหลดได้ นักเรียนสามารถทำใบกิจกรรมลงในกระดาษ เอ สี่ ได้เช่นกันนะคะ
จากใบกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เช่น หน้าที่ของส่วนประกอบของดอก ลักษณะของพืชใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยว กระบวนการการสืบพันธุ์ของพืชดอก และตัวอย่างการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชดอกทั้งแสงอุณหภูมิและการสัมผัส
และถ้าหากนักเรียนคนไหนทำใบกิจกรรมเรื่องพืชดอกรอบรู้เสร็จแล้วเรียบร้อย นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปใบกิจกรรม และส่งการบ้านนั้นกลับมายังแพลตฟอร์มของโรงเรียน ภายในวันและเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ ถ้าหากนักเรียนต้องการศึกษาเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่องพืชดอกรอบรู้ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ครูบุ๋มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ